สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์เผยเคล็ดลับการเขียนนิยายสืบสวนสยองขวัญให้ระทึกใจคนอ่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ episode 1ครับ ปูพื้นฐานการเขียนนิยายสืบสวนสยองขวัญให้หลอนจนนอนไม่หลับสำหรับคอร์สนี้นะครับทุกคนก็จะได้เรียนกับผม บูลธนบูลนันทดุสิตเจ้าของนามปากกา Staying Plus ครับ ผมมีผลงานการเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานกับสำนักพิมพ์ตะวันส่องจำนวนทั้งหมด 10 เล่ม ผลงานกับสำนักพิมพ์ 1168 จำนวนทั้งหมด 9 เล่ม และผลงานสำนักพิมพ์พูนิก้าจำนวนทั้งหมด 4 เล่มครับ ตัวอย่างผลงานแนวสืบสวนนะครับ The Last Supper ทฤษฎีลับอาหารมื้อสุดท้าย เป็นนิยายที่ว่าด้วยทฤษฎีลับของการกินอาหารมื้อสุดท้ายของผู้ตายว่าอาจจะมีความหมายบางอย่างแอบแฝงอยู่ และตัวละครหลักของเราก็จะต้องใช้ทฤษฎีนี้ในการสืบสวนปริศนาที่เกิดขึ้นรอบตัวของเขาครับ เรามาดูกันที่ตัวอย่างผลงานแนวสยองขวัญกันบ้างครับ ชื่อเรื่องศาสตร์สะกดรอยผีครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กประถมกลุ่มหนึ่ง ที่ชื่นชอบการสะกดรอยเป็นพิเศษ แล้วพวกเขาก็ชอบการสะกดรอยมากจนตัดสินใจท้าทายกันว่าเรามาลองสะกดรอยผีกันไหม เพื่อที่จะได้รู้ว่าผีไปทำอะไรกันบ้าง แล้วนำไปสู่ความสยองขวัญที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนครับ ตัวอย่างผลงานใน Read อะไรตอนนี้นะครับ มีนวนิยายแนวสืบสวนโรแมนติกคอมเมดี้ชื่อเรื่องฉันสลับร่างกับเธอที่เป็นลูกฆาตกรต่อเนื่องครับ เล่าถึงชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งที่ชีวิตสลับร่างกับรุ่นพี่ที่เขาแอบปลื้มแต่แล้วชีวิตของเขากลับพลิกผัน เพราะว่ารุ่นพี่ที่เขาแอบปลื้มนั้นมีครอบครัวเป็นฆาตกรต่อเนื่อง จนนำไปสู่การสืบสวนสยองขวัญเกี่ยวกับคดีปริศนาที่เกิดขึ้นในตระกูลนั้นครับครับสำหรับอีกเรื่องครับชื่อเรื่องกาชาปองแห่งความลับครับว่าด้วยเด็กสาวคนหนึ่งที่ไปเจอตู้กาชาปองปริศนาในโรงเรียน ซึ่งสามารถสุ่มเอาความลับของคนที่เกี่ยวข้องกับเธอออกมาได้ แต่ว่าทุกครั้งที่เธอหมุนตู้กาชา เธอจะต้องจ่ายค่าหมุนด้วยความลับของเธอเอง ทำให้เธอเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวลี้ลับมากมายจนชีวิตกูไม่กลับครับครับ แล้วก็สามารถติดตามผลงานของผมได้ที่ช่องทางต่างๆ ตามนี้ได้เลยนะครับ facebook.com/stayingthewriter x.com/stayingwriter stayingplus.readalike.com และ noveldekdee.com/staying/profile/writer ครับครับสำหรับคอร์สนี้นะครับสิ่งที่ผู้คนจะได้เรียนก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนองค์ประกอบเบื้องต้นของนิยายสืบสวนสยองขวัญเพื่อให้สามารถเขียนได้อย่างถูกต้องครับแล้วเราก็จะมาดูกันที่การสร้างพล็อตที่น่าสนใจ การสร้างตัวละครที่น่าติดตาม และนำทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกันเป็นโครงเรื่อง และเมื่อจบบทนี้เราจะมี class project ให้ทดลองทำเพื่อที่จะวัดความรู้ความสามารถทั้งหมดที่เราได้เรียนกันไปในคลิปนี้นะครับเรียนคอร์สนี้เราได้อะไรครับทุกคนจะได้เรียนรู้องค์ประกอบการเขียนนิยายสืบสวนสยองขวัญที่น่าสนใจได้เรียนรู้การสร้างพล็อตที่น่าสนใจ การสร้างตัวละครที่น่าติดตาม ได้เรียนรู้หลักการเขียนพล็อตสืบสวนสยองขวัญที่น่าดึงดูด และการสร้างโครงเรื่องที่มีจุดพลิกผัน คอร์สนี้เหมาะสำหรับผู้คนหลากหลายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนใจการเขียนนิยาย โดยเฉพาะนิยายสืบสวนสยองขวัญ หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเขียนนิยาย และต้องการรู้พื้นฐานเทคนิคต่างๆ ที่จำเป็น หรือว่านักเขียนมือใหม่ที่อาจจะเคยเขียนนิยายมาบ้างแล้ว แต่ว่าต้องการขัดเกลาทักษะการเขียนนิยายสืบสวนสยองขวัญให้ดียิ่งขึ้นครับสำหรับพื้นฐานโปรแกรมที่จำเป็นต้องเรียนนะครับ ก็ได้แก่ Google Docs และ Google Drive ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมเบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการเอกสาร และก็การจัดการข้อมูลเป็นไฟล์รวบรวมสะสมเอาไว้ครับ แล้วนอกจากนั้นครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับคืออยากให้ผู้เรียนเคยอ่านนิยายสืบสวนสยองขวัญมาบ้างครับ เพราะว่าตัวอย่างที่เราจะยกในคลาสนี้ครับ ผู้เรียนจะได้สามารถเข้าใจแล้วไปเปรียบเปรยกับสิ่งที่เคยอ่านมาว่าอ้อเรื่องนี้ผู้เขียนคนนี้ใช้เทคนิคเดียวกับที่ผมกำลังสอนอยู่ แล้วก็จะทำไปสู่ความเข้าใจที่มากขึ้นและกระจ่างชัดขึ้นได้ครับ และนี่ก็คือพื้นฐานทั้งหมดที่ผู้เรียนจะได้เรียนในต่อไปนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มเข้าสู่ chapter 1กันได้เลยครับ